โรงเรียนวัดพระธาตุ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลศาลาขาว อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนจำนวน 247 คน โดยมีนางสุภตามูลละอองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดพระธาตุจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำโครงการพัฒนาระบบนิเทศภายในของโรงเรียน มีวัตถุประสงค์คือ พัฒนาระบบนิเทศ ติดตามการประเมินผลภายในของโรงเรียนวัดพระธาตุ ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยเทคนิคและวิธีการที่หลากหลาย ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน NT และ ONET ให้สูงขึ้นด้วยกระบวนการนิเทศแบบ Friend Model กรอบแนวคิดในการออกแบบรูปแบบการนิเทศแบบ Friend Model ได้ใช้การนิเทศแบบเพื่อนนิเทศเพื่อน ช่วยพัฒนาวิชาชีพ โดยจัดแนวทางการนิเทศแบบกัลยาณมิตร การนิเทศภายในของโรงเรียนวัดพระธาตุได้ดำเนินการนิเทศอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ตามรูปแบบของ Friend Model ขั้นตอนที่ 1 ฝ่ายให้ความสนใจในการวางแผนเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา และเตรียมการนิเทศ โดยวิเคราะห์ข้อมูล ศึกษาข้อมูลสารสนเทศ ประมวลสภาพปัญหา และความต้องการในการพัฒนาการศึกษา โดยกำหนดจุดมุ่งหมายการนิเทศ จัดทำแผนการนิเทศภายใน กำหนดเนื้อหาการนิเทศ ออกแบบการนิเทศ จัดเตรียมเครื่องมือการนิเทศ กำหนดกรอบการประเมิน วิธีการติดตาม และการรายงานผลการนิเทศภายใน ขั้นตอนที่ 2 Response การตอบสนองของครูในการพัฒนาการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์ตัวชี้วัดในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาที่รับผิดชอบสอน ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และเหมาะสมกับผู้เรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีการประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น ขั้นตอนที่ 3 Implementation การดำเนินการนิเทศภายในโรงเรียน ตามปฏิทินการนิเทศที่กำหนด โดยผู้นิเทศออกนิเทศตามเวลาที่กำหนดไว้ เพื่อให้ผู้รับการนิเทศได้เตรียมความพร้อมในการรับการนิเทศ โดยมีกิจกรรมการนิเทศดังนี้ การนิเทศชั้นเรียน การให้คำปรึกษา และการประชุม ขั้นตอนที่ 4 Evaluation หลังจากการนิเทศ จะมีการประเมินผลเพื่อพัฒนาการดำเนินการนิเทศ รวมถึงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู ตามที่ได้รับข้อเสนอแนะจากผู้นิเทศ ขั้นตอนที่ 5 Network การสร้างเครือข่ายและทำงานเป็นทีม การทำงานที่เน้นการร่วมมือ ร่วมใจ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภาคภูมิใจของบุคลากร ที่ปฏิบัติงานทั้งในระดับโรงเรียน และระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในการดำเนินงานนิเทศติดตามและประเมินผลการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 ได้กำหนดให้ศึกษานิเทศประจำกลุ่มโรงเรียน และบุคลากรนิเทศ มีการดำเนินงานร่วมกับโรงเรียน เพื่อส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้ความช่วยเหลือ พึ่งพาอาศัยกันในทุกๆด้านอย่างเข้มแข็ง เช่น ด้านบุคลากร ด้านวิชาการเป็นต้น ขั้นตอนที่ 6 Development การพัฒนากระบวนการนิเทศ โดยนำข้อมูลการนิเทศ ข้อมูลผลการจัดการศึกษา มาพัฒนากระบวนการนิเทศในเชิงรุก เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้ยกระดับคุณภาพ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รวมถึงการแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในรายวิชาต่างๆ ที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย โรงเรียนวัดพระธาตุได้ใช้รูปแบบการนิเทศแบบ Friend Model เพื่อขับเคลื่อนระบบนิเทศ ติดตามและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากการนิเทศภายในของสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ Friend Model สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น และมีผลการทดสอบระดับชาติ NT มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 61.05 โรงเรียนวัดพระธาตุมีการนำการนิเทศภายในไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ให้มีทักษะการเรียนรู้ ทำให้ผู้สอนมีกระบวนการสอนแบบ Active Learning ที่ส่งผลต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน รวมไปถึงการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และการนิเทศภายในมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ส่งผลถึงคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และคุณภาพสถานศึกษา